อืม อันนี้จะมาพูดให้ฟัง เล่าให้ฟังเล่นๆแหละ พอดีว่ามันเป็นเดือนเกิดของเราพอดี แล้วเราก็เลยซื้อพศปี อันนี้เราอัพลงนานแล้วแหละ เลขสามตัวน่าจะออกห้าสามเจ็ดมั้ง แล้วก็เลข เอ่อ สามตัวท้ายที่มีสี่ตัวเราก็ซื้อศูนย์ มันออกศูนย์ศูนย์แปด เราซื้อศูนย์แปดแล้วก็ อืม แต่เราน่ะชอบซื้อเลขเจ็ดห้าเกือบทุกงวดเลยไม่รู้ทำไม แต่งวดนี้รู้สึกซื้อห้าเจ็ดมั้ง ก็ฝากติดตามด้วยละกัน แล้วนี่ก็มาเล่าให้ฟังว่าไม่มีดวงจริงๆไม่ถูกเลย คือแบบมีแต่เฉียดหน้าเฉียดหลังตลอดอ่ะ ก็คือไม่มีดวงเลย ก็ขอให้ทุกคนรวยๆกันนะ วันที่สองพฤษภาคมวันแรงงานด้วยแหละ ก็เดี๋ยวจะแชร์ๆเรื่อยๆ โอเค ขอให้รวยๆทุกคนฝากติดตามด้วย ขอบคุณมากค่ะ